ค่ะพี่น้องคะที่เห็นหน้าใหญ่ๆนี่คือแท็บเล็ตนะคะ โอ้ยยังก่อ iPad แท็บเล็ตปะนะ ค่ะ iPad
3
นี่คือ iPad ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แม่นค่ะพี่น้องค่ะโอนอัวค่ะโอนอัวนะคะ เอา
4
ยายยันยายวัฒนาหมู ค่ะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือแท็บเล็ตโอ้ยก็ iPad นะคะพี่น้องค่ะ ป้าดพี่น้อง พี่น้องดูนะคะ
1 2 3 4
พี่น้องดูนะคะ ป้าด ป้าดลังไหลเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะแตกโพบโพบค่ะ ชัดแจ๋วค่ะ ชัดแจ๋ว
วีจะเป็นผู้งามเนาะหุ่นดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอจักบาทเลยเด้อ ขอได้เด้อบาทสอนได้บาท คนสื่อเสียสวยอ่ะ ติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ
แต่มาค่ะ
ระยะใกล้ชิดค่ะพี่น้องค่ะ ตามติดขอบเวทีค่ะ ติดขอบแบบขอบอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ขอบห้าน ทุกคนที่เห็นควันอยู่คือไงนะคะ โอ้ย โอ้ โอ้ พัฒนาตัวนี้พระเอกพัฒนาแต่ว่า
สวยอ่ะสวยอ่ะตัว สวยเด้อพี่น้อง หุ่นกะลี
ดูค่ะพี่น้องค่ะ พี่ป๋อมแป๋มใส่แท็บเล็ตไทยอุ้งอิงปะ โอ้ยกะจะแม่นญาติแต่บ่ว่าเครื่องใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง ระบบสูบ
นี่ครับ เออโอเคบ่แตก
ระบบความใกล้ชิดค่ะพี่น้องค่ะ
กีตาร์ครับ
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน เพราะว่ามันซูมแห้งค่ะ iPad ซูมแห้งค่ะพี่น้อง
เบาโอเค
สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เปิด
สาธุแม่ เฮงๆรวยๆกว่าเก่านะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ป๊าด ได้หางเลขน้ำนองค่ะพี่น้องค่ะ มันดีอย่างนี้นี่เอง สุดเลยนะคะ
โอเคครับสารวมครับ
สวยใสออร่า
เช็คหนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยมันต้องลำบากขนาดนี้เลยทีละ
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน
ป้า
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน ไม่มีใครติดขอบเวทีขนาดนี้แล้วค่ะ
แล้วมันจังได้เดี๋ยวเนี่ย มันแบบไหนก่อ
ชัดเจนปะ
ตาย เศร้าแน่
เย่เจ้าคือผู้งามแท้ ปีหน้าว่าแม่นสิเป็นนางเอกซะบ่
ผู้ใดสิผู้ให้คือตะของ
วะ
ผู้ใดสิไปผู้ให้คือตะของ
ว้ายเพิ่นมาอีกแล้ว เพิ่นมาอีกแล้วแม่ พอฝรั่งเพิ่นมาอีกแล้ว พอฝรั่ง
ตาดำดำก่อนพูดก่อสร้างจบกศน
ป๊าดบุเร
กับเธอหน้าแม่พ่อ
พี่น้องคะ
กับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮัก
มาเรียนคือ พี่น้องมาเบิ่งป๊าป๊าค่ะ
ได้มีที่พึ่งที่พัก
ปูด
มีชีวิตดีกว่านี้
ติดขอบเวที ป๊าป๊าติดขอบเวที
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำแค่พอทอ สร้างอย่างนั้น สนใจ บอกกับความฝันพร้อมทั้งการที่เส้นทางนี้
ฮัลโหลป๊าป๊า ป๊าดพี่น้อง
จะสุ่มเก็บ
งานที่11ค่ะพี่น้องคะ
ขอเพียงได้
งานที่ 11
อยู่ในวง
สุดสุดสุด11งานค่ะพี่น้อง
หอบเอาความฝัน มา ออกอยู่หลัง ห้าน
ยอมใจ
เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง
ตั้งใจมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งคักๆพี่น้องค่ะบินตรงมาจากต่างประเทศเพื่อมาดูอุ๋งอิ๋งมากๆ
ดีใจ บอกแค่ลง พ่อหัวหน้าวงกับพ่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ตอบไปบ่ได้
เดี๋ยวกัน สุดยอด
พอแต่ว่าพอแรงจ้างคอยหลังตา
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องเออ
บ่คิดว่าพ่อ สิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเหมือนว่าลางเทื่อมี
คนหลายค่ะพี่น้องค่ะเริ่มเข้ามาเยอะแยะแล้วนะคะ
เอฟซี นำเขา
สุดยอดมากเลยค่ะ
ป๋อมแป๋ม
จ้า
อยากถ่ายรูปน้ำจ้า
ได้ค่ะ
โอ้ยอยู่บ้านโทนี่ก็ไปเลย
เอาความฝัน มา จบอยู่หลัง
สวยแท้สวยสวย
เหมือนฟ้า
สวย
บันดาล
อันนี้ก็สวย
ลูก
อยู่นี่บ่ค่ะคุณแม่
ได้พบพ่อ
30
กับพ่อหัวหน้าวง
30 กิโล
ดีใจ
ป้าดมาจากพูน
บอกแค่วง หัวหน้าวงกับเขา
งามงามงามใดที่ไปเล่นอยู่เลือ
หัวหน้าเพิ่นถาม
เลืออำนาจ
ลาพอลำ
เราบ่มีงานอยู่แถวนั้นเลย
ได้
มันอยู่ว่า ถึกเลขจ้างได้เด้อแม่ ถึกเลขลอตเตอรี่จ้างลูกหลาน
ได้
สวยค่ะ ลูกสาว
เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซ
ปวดปีวดโอ้
นำเขา กราบลงกราบลงกราบใจเสียหลานสาว
บ่เล่นกล้องซะแย่
หอบฝัน มาลัง หาน